น้องเอลิเซียฉลองครบรอบ1 ขวบ พร้อมหน้ารังษีสิงห์พิพัฒน์ฝาแฝดป่ะป๊าชัดๆ ตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่100%เนาะ มันไม่สามารถจะกลับมาเสียเหมือนก่อนมีลูกอยู่แล้ว ก็น่าจะต้องใช้เวลาอยู่ แต่เราก็ไม่ใช่คนตัวเล็ก ก็เลยดูอาจจะเข้าที่แล้ว หรือเราอาจจะใส่เสื้อผ้าซ่อนรูปนิดนึง มันก็เลยหลอกตาได้ แต่หนูพึงพอใจมากเลยค่ะ เพราะหนูกำลังให้นมน้องอยู่ อาหารที่หนูกินมันเยอะมากๆ กินตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าขนาดนี้ก็โอเคค่ะ เห็นผ่านโซเชียลมันไม่เหมือนตัวจริงหรอก แต่ขอบคุณนะ ทุกคนอวยเราตลอดเลย จริงๆก็เหลืออีก2 กิโลค่ะ ถึงจะเท่าก่อนที่จะท้อง แต่ความเพลความอะไรที่มันก็มีแหละ ต้องไปออกกำลังกาย ลังเลอยากเล่นละครอีกสักเรื่อง ก่อนมีลูกคนที่2 สามีไม่ห้ามแถมยังเชียร์ให้ทำ จริงๆก็อยาก firm แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากที่สุด นี้หนูกำลังก้ำกึ่ง ว่าจะกลับไปถ่ายละครก่อนสักเรื่องไหม ให้ทุกคนได้ดูผลงานก่อน แล้วค่อยมีน้องอีกคน ณ ตอนนี้ยังไม่ชัวร์ ตอนแรกอะฟันธงแล้วว่าเดี๋ยวจะมีเลย แต่ตอนนี้แอบคิดว่าถ้ามีบทที่เรากำลังคุยๆอยู่ อาจจะเล่นละครอีกสักเรื่องค่ะ โครงการมีลูกก็อาจจะเว้นไว้สักพักหนึ่ง พี่โน้ตก็อยากเชียร์ให้เราทำค่ะ มันคืองานติดต่อมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ก็ยังรู้สึกโชคดีมากๆ ที่เราเป็นแม่ และยังมีโอกาสได้ทำงานอยู่ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ที่ใจดี ยังมีโอกาสทำงาน หาเงินเลี้ยงลูก แรกคิดว่าหายแน่ๆ ใครจะมาจ้าง แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยน คนเปิดมากขึ้น ดีใจคนชมบทเคสในเกมรักทรยศ ก็ดีใจค่ะ เพราะเราตั้งใจทำการบ้านหนักมากๆกับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องใหม่กำลังคุยๆอยู่ค่ะ ยังไม่ confirm ยังไม่ confirm ถ้า firm เดี๋ยวจะบอก ชมสามียอมทำทุกอย่างเพื่อลูก รับงานรีวิวใน TikTok นาง happy มากเลยนะ ที่มีลูกค้าติดต่อไป เพราะนางก็ตั้งใจทำ TikTok ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจ จ้างรีวิวก็รับค่ะ นางบอกว่านี่แหละค่าเทอมลูก ลูกค้าติดต่อตรงกับเขาเองเลยค่ะ นางก็บอกว่าอีกสักพักต้องขึ้นแล้วว่าติดต่องานได้ที่ไหน ถามว่าเขาชินกับการไลฟ์ไหม หนูว่าเขาค่อยๆปรับตามยุคสมัยนะ เห็นว่าไลฟ์ขายของและ work เขาก็พยายามทำสู้มาก เขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่เรายังไม่เห็นภาพว่าเขาจะทำได้ขนาดนั้นเลย คือเขาเป็นนักธุรกิจเหมือนเดิมแหละ แต่อาจจะมีช่องทางให้เห็นเขามากขึ้น ยอมทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆ เพื่อเมียไม่รู้ แต่เพื่อลูกแน่ๆเลยค่ะ เขาบอกว่าจะมีบัญชีนี้ไว้ให้ลูก เขาตั้งใจทำมากเลยนะ ทำเองตลอดเลย ข้างหลังเราจะถ่ายให้บ้าง ผันตัวเป็นผู้จัด ชอบนะ ไม่ต้องอยู่หน้ากล้องตลอดเวลา